การนำเสนอผลงาน รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย สำหรับครูผู้สอน โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านถ้ำ สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลบ้านถ้ำ ชื่อผลงาน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้วิถีชุมชนตำบลบ้านถ้ำ Way of Life at บ้านถ้ำโมเดล ผู้นำเสนอผลงาน นางสาวยุพินวงชัย ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านถ้ำ สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลบ้านถ้ำ เป็นสถานศึกษาระดับปฐมวัย ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา บริเวณใกล้เคียงกับโรงเรียน มีแหล่งเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย ทั้งทางชีวภาพ ประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม อาชีพ ภูมิปัญญา และปราชญ์ท้องถิ่น มีวิธีปฏิบัติที่สืบเนื่องมาแต่ช้านาน ส่งผลทำให้ชุมชนตำบลบ้านถ้ำเป็นดินแดนที่น่าอยู่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น และวิถีชีวิตที่ดีงาม ขาดการถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นใหม่ และมีบทบาทลดน้อยลงไป ในขณะที่ความหลากหลายทางวัฒนธรรมจากสังคมภายนอก ได้เข้ามาคุกคามสังคม วิถีชีวิตของคนในชุมชนมากขึ้น การเสริมสร้างคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรม การสืบสานอนุรักษ์ฟื้นฟู จึงเป็นสิ่งสำคัญ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้วิถีชุมชนตำบลบ้านถ้ำ Way of Life at บ้านถ้ำโมเดล เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ทางโรงเรียนได้ต่อยอดมาจากการจัดกิจกรรมตามโครงการ เรียนรู้วิถีชุมชนตำบลบ้านถ้ำ ด้วยเชื่อมั่นว่าโรงเรียนจะต้องจัดการศึกษาเพื่อชุมชน ผู้เรียนจะต้องเกิดการเรียนรู้และเข้าใจกับสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน ทั้งความรู้ภูมิปัญญาและทรัพยากร เพื่อให้สามารถดำรงอยู่ รักษา พัฒนา และรู้จักประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนอย่างสมดุล คุ้มค่า และมีความสุข โดยใช้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ และทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อให้เด็กปฐมวัยมีความรู้ ความเข้าใจในสภาพแวดล้อม อาชีพ วิถีชีวิต ประเพณี วัฒนธรรม แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญา และปราชญ์ท้องถิ่นในชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่ สามารถทำงานและดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับภาคส่วนต่างๆในสังคมได้ มีพัฒนาการด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาเหมาะสมกับวัย มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้รับการจัดการศึกษาที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้ปกครองและภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาปฐมวัย กระบวนการผลิตผลงาน การศึกษาและนำแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง มาปรับใช้ในการจัดประสบการณ์ มีฐานรากมาจากทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ โดยมีเงื่อนไขการเรียนรู้คือ การเรียนรู้เป็นกระบวนการลงมือกระทำ องค์ความรู้ต่างๆ จะถูกสร้างด้วยผู้เรียนเอง แนวคิดเกี่ยวกับเครือข่าย แนวคิดเกี่ยวกับโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น แนวคิดเกี่ยวกับชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ขั้นตอนการดำเนินงาน ได้ดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA ดังนี้ ขั้นเตรียมการ มีการประชุมครูผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อรับทราบปัญหา ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมลงมือทำ และติดตามประเมินผล แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน วางแผนการดำเนินงานตามแนวทางมติที่ประชุม ขั้นดำเนินการ กำหนดฐานการเรียนรู้ออกเป็น 4 ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ ฐานที่ 1 ฐานการเรียนรู้ดนตรีพื้นบ้าน ฐานที่ 2 ฐานการเรียนรู้ขนมพื้นบ้าน ฐานที่ 3 ฐานการเรียนรู้ของเล่นพื้นบ้าน ฐานที่ 4 ฐานการเรียนรู้สมุนไพรพื้นบ้าน ครูผู้สอนแต่ละฐานการเรียนรู้ ได้ดำเนินการจัดประสบการณ์เรียนรู้ โดยใช้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ และทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน ขั้นตรวจสอบและขั้นประเมินผลการพัฒนา ประเมินผลการเรียนรู้และพิจารณาผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งในด้านของความรู้ความเข้าใจ ทักษะการปฏิบัติ และทัศนคติของผู้เรียน ทั้งรายบุคคลและภาพรวม ประชุมคณะดำเนินงานเพื่อติดตามประเมินผลงาน ขั้นสรุปและรายงาน ครูผู้สอนวัดและประเมินผลการจัดประสบการณ์ สรุปผลและรายงานผลการจัดประสบการณ์ต่อผู้บริหารและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีทัศนคติที่ดีต่อชุมชน และดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนได้อย่างมีความสุข มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ครูมีการพัฒนาตนเองในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ครูมีแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการ โดยใช้ชุมชนเป็นฐานในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่าย เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการจัดประสบการณ์ ทั้งด้านการเป็นผู้ให้ข้อมูล เป็นครูผู้สอน สนับสนุนปัจจัย จัดเตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ แหล่งเรียนรู้ และการร้องขออื่นๆ จากทางโรงเรียน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดความคงทนและยั่งยืน การปรับประยุกต์รูปแบบการเรียนรู้ การใช้แหล่งการเรียนรู้ วิธีการเพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีความท้าทาย มีส่วนช่วยให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 9 สืบเนื่องตั้งแต่ปีการศึกษา 2556 ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จของโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง และโรงเรียนมาตรฐานสากลต่อไป การเผยแพร่การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ มีการจัดทำคลิปวิดีโอและเผยแพร่ผ่านแอปพลิเคชัน YouTube ให้แก่เพื่อนครูปฐมวัยระดับชั้นเรียนอื่น และผู้สนใจ การขยายผลต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรม หรือแนวปฏิบัติ ได้นำองค์ความรู้จากการจัดประสบการณ์ไปต่อยอดและประยุกต์ใช้ดังต่อไปนี้ ได้กำหนดเป็นหัวข้อโครงงานเรื่อง มหัศจรรย์สีสันธรรมชาติ ซึ่งใช้ในการแข่งขันทักษะวิชาการท้องถิ่นระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 15 ณ จังหวัดพิษณุโลก ตัวแทนนักเรียนนำเสนอผลงานผ่านการเล่าเรื่องราว เกี่ยวกับความเป็นมาและวิถีชุมชนของคนในตำบลบ้านถ้ำ เรื่องชุมชนของเรา แก่คณะกรรมการ ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศ อันดับที่ 2 และเป็นตัวแทนระดับภาคเหนือไปแข่งขันในระดับประเทศ ณ เทศบาลนครภูเก็ต ได้น้อมนำหลักปรัชญาท้องถิ่น มาบูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ตามวิถีชีวิตของชุมชนตำบลบ้านถ้ำ และนำเสนอรูปแบบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เรียนรู้วิถีชุมชนตำบลบ้านถ้ำในแต่ละฐานการเรียนรู้ แก่คณะกรรมการประเมินโครงการโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น และได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในปีการศึกษา 2561 ได้รับเกียรติบัตรรางวัลเหรียญทอง ด้านการจัดประสบการณ์ ชื่อผลงานการจัดประสบการณ์การเรียนรู้วิถีชุมชนตำบลบ้านถ้ำ Way of Life at บ้านถ้ำโมเดล ประจำปีการศึกษา 2563 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยา